โอเค กล่าวสวัสดีนะครับค่ำคืนวันเสาร์คืนนี้เราก็จะมาต่อยอดจากเมื่อคืน จะใช้ประโยชน์จากความเป็นทีมให้เต็มที่แล้วคืนนี้บอกเลยว่าน่าสนใจครับเพราะว่าถ้าหากว่า เรา ได้ ฐาน จากเมื่อคืน คืนนี้สามารถต่อยอดได้ ให้เกิด ให้ออกดอกออกผลนะฮะทั้งกับผู้ที่มีความ เชี่ยวชาญแล้วแล้วก็ผู้ที่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังต่อแต่อยู่ ไม่ว่า ใครจะอยู่ระดับไหน ถ้าหากว่าได้มาร่วมทีมกันอย่างนี้ใช้ประโยชน์จากความเป็นทีมให้เต็มที่ก็จะ ได้รับดอกได้รับผล อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ทำให้แต่ละคนรู้สึกว่าเทียบกับตัวเองแล้ว ดีกว่าเมื่อคืนดีกว่าเมื่อวานดีกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนดีกว่าเมื่อปีที่แล้วนะเพราะว่าถ้าเรามีความเข้าใจมีโฟกัสตรงกัน มันเสริมกันครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราก็สลับสลับ มีทีมบ้างมีเดี่ยวบ้าง เหมือนอย่างที่ทำทำมานะ เพื่อที่จะให้ วิธีการ มันมีความหลากหลายแล้วก็มีประโยชน์กับทุกคนทุกระดับนะ เดี๋ยวคืนนี้เราก็มาสวดมนต์ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้ากัน นะเริ่มต้นจากตรงนี้ ตามธรรมเนียมนะครับ มา อนุโมทนาสรุปนะ เรามาสรุปกัน ในคืนนี้ ว่าสามคืนที่ผ่านมา ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงในการทำงานร่วมกันเป็นทีม อย่างน้อย อย่างน้อยที่สุด เราได้ความรู้สึกถึงกระแสรวมว่าเป็นขันธ์ห้าเป็นทีมขันธ์ห้า แล้วไอ้ตัวนี้เป็นหนึ่งในทีม มันจะถางทางให้ไปสู่ ความเข้าใจการทำความเข้าใจในพุทธพจน์ที่ว่า ให้พิจารณาว่า ธรรมในธรรมภายใน กับธรรมในธรรมภายนอก แสดงความไม่เที่ยง แสดงความเป็นของหลอก ล่อให้ยึดล่อให้หลงล่อให้ติดเมื่อเห็นว่ามีธรรมภายในและมีธรรมภายนอกที่มีความเสมอกันอุปทานมันน้อยลง ถูกล่อถูกล่อลวงได้น้อยลง ความยึดติดถือมั่น ลดระดับลง แค่นั้นน่ะ ถือว่าได้สิ่งที่เราต้องการอย่างยิ่งยวดแล้วในสามคืนที่ผ่านมา เดี๋ยวสำหรับอาทิตย์หน้า อาจจะไม่ได้ร่วมทีมอย่างนี้ทุกวัน มันจะมีแค่บางวันที่เรามาเข้าซูมแล้วก็ได้ มาแชร์ขัน แต่จะมีบางวันที่เราก็ย้อนกลับไป back to basic นะเอาเป็นคนๆนะตอนนี้ก็จะลดเวลาลงมาคนละอ่าสิบนาทีสิบห้านาทีอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆเป็นกลุ่มสี่คน เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ได้มีการเจรจาพูดคุยถามตอบกันบ้างนะตามความสะดวกตามอัธยาศัยของแต่ละท่านไม่ต้องห่วงว่าเราจะเป็นทีมใหญ่ๆแล้วเสร็จแล้วไม่ได้พูดจากันเลยนะก็อันนี้แจ้งให้ทราบว่า โดยนโยบายเนี่ยเราก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะเพื่อให้ทุกคนได้สิ่งที่ต้องการที่ต้องการนะครับนั่นก็คือการเห็นว่ากายใจนี้ นั่นมันเป็นขันธ์ห้า เขาเห็นกันยังไง แล้วเห็นไปเพื่ออะไร จุดสุดท้ายมันจบที่ เนี่ยขึ้นต้นด้วยกายใจนี้แล้วก็จบที่กายใจนี้แหละ สิ่งที่เปลี่ยนไปจริงๆเนี่ยคือจิต ร่างกายมันก็ แปรสภาพไปตามอายุของมันอยู่แล้วแต่ว่าจิต เป็นสิ่งที่เราจะ บอกตัวเองได้ว่า ถ้าหากมันเปลี่ยนไปในทางที่มีความผ่องใสมากขึ้นยึดน้อยลงอาการยึดอาการปรุงแต่งอะไรเพื่อตัวตนน้อยลง ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มรรคผล เราก็จะ ยืนยันกับตัวเองได้ว่า เรากำลังมาถูกทาง แต่ถ้าหากปฏิบัติยังไงก็ตาม มีตัวตน หลงตัวมากขึ้นมีความยึดมั่นถือมั่นปรุงแต่งมากขึ้นอันนั้นแหละนะก็บอกได้เหมือนกันว่าผิดทาง ถ้าจะถูกทางหรือผิดทางดูกันที่จิตสรุปกันที่จิต เวลาจบมันก็จบกันที่จิตนั่นแหละ เวลาได้มรรคผลก็ได้มรรคผลที่จิตนี่แหละ แล้วถามตัวเองว่าจิตนี้กำลังเคลื่อนไปสู่ความเป็นอย่างไรอยู่ยึดหรือว่าปล่อย เนี่ยเอาแค่นี้เนี่ยนะมันจะยืนยันกับตัวเองได้ทุกวันว่าเรากำลังมาถูกทางหรือไม่สำหรับคืนนี้ก็คงต้องล่ำลากันไปครับพรุ่งนี้พบกับพิมพ์นะ ไม่แน่ใจ พิมพ์ พิมพ์มาเปล่าพรุ่งนี้เพราะ อันนี้ อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม เออแอดมินทราบไหมว่าพรุ่งนี้ยืนยันเปล่า
พี่ฮิมบอกไว้ในไลน์ค่ะว่าจะมาทุ่มหนึ่งค่ะ
เอาเป็น โอเคนะอ่ะถ้าถ้าอย่างนั้นนะก็พบกับพิมพ์พรุ่งนี้นะครับสำหรับคืนนี้ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ราตรีสวัสดิ์ครับ